วันนี้มาอบรมอะไร มื้อนี้เล่าเนาะ
เออ
มื้อนี้พวกเราก็ได้มาอบรมโครงการหยังก็ดิจิตอล เพื่อการหยังของรวมกับกศนตำบลบ้านผือ โดยมีอาจารย์สมชาญหาสุขกับอาจารย์รัตนา มื้อนี้กะสิมาขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของชุมชนนวัดวิถีตำบลบ้านผือนะคะเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
ส่งอยู่ทัน
ไม่นะ มองนี่ก็คืออันสำนักงานกศนตำบลบ้านผือนะคะเป็นแหล่งศูนย์รวม
แหล่งเรียนรู้
ของนักศึกษากศนตำบลบ้านผือ เป็นแหล่งเรียนรู้ หลายๆอย่าง
ดีแล้ว
สถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งของตำบลบ้านผือนะคะเด้อ
เชิญมาเที่ยวนะคะ
ถ้าผู้ใดสิอยากท่องเที่ยวในหมู่บ้านก็มีจักรยานใน ขี่อุ้ยมันมีเลย
แม่อยู่
มันมี
ถ้าอยากท่องเที่ยวอยากไปจุดชมวิวต่างๆ ในตำบลบ้านผือก็มี
จักรยานให้เช่า
ให้บริการด้วยค่ะบ่แม่นเช่าค่ะ
บริการฟรี
ให้บริการฟรี
รอบหมู่บ้านด้วยค่ะ
โอ้เจ๋วดีเนาะ
จ้าสวัสดีจ้า
เป็นแหล่งน้ำร่วมของชุมชนบ้านผือค่ะ
อะไร
บ่กับมาทาน้ำ
ไฟน้ำเอ้า
เพราะว่าน้ำสาน้องผือนี่ใส่อยู่สองหมู่บ้านคือหมู่10กับหมู่2นะคะ
ค่ะ
มีตั้งคณะกรรมการขึ้นดูแล การใส่น้ำ ให้อยู่ในระบบตลอดค่ะ
เอาแนะนำไปเลย
ไก่กล้วยตื่นมาละ
เลี้ยงแบบดังเดิมค่ะ ยังมีขี้โคลนขี้ยังติดอยู่ว่าท่านได้ล่างค่ะ
แน่นอนเลยวันนี้
มา
สีใส่เลย
อย่าไปไกลมาก
เดี๋ยว
คนนะคะ
กลัวจะทนนะคะ
ครัวจะชนด่างนะคะพี่น้องคะ
พอแล้ววันนี้ก็พาไปเบิ่ง สถานที่เป็นจุดร่วมของ ข้าวบ้านผือของเฮาก็คืออีปูต้าของเฮาเด้อค่ะเด้อ ขอเลขขอเบอร์ก็ได้
ขออยู่ดอก
ขอโชคขอลาภ
ขอคุยเงียวเลย
ยางทายว่าไง เออทายพวกเหี่ยวนี่
สดแล้วบ่หูเรื่องขอบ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 
ย่อกระช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนก็สิ
เที่ยวยาก
ก็สิลำบาก นี่เด้อค่ะ
ย่อ
น้ำก็สิขังแหน่จักหน่อย พักก็มากราบ
ขอ7คนนี้ค่ะจักคนนี้นี่ ว่า6คนนี่
บูได้
เอ้ย เดี๋ยวจะพากลับมากันเดี๋ยวจะพากลับมากันเลย เออ มาถ่ายทางไหน ถูก
เอาว้าว สถานที่นี้ก็คือจุดศูนย์รวมของจิตใจของ ชาวชุมชนบ้านผือทั้งสามหมู่ของเฮาด้วยค่ะ อิหยังก็
ปู
จำเริญ
จำเริญยาเพ็ญศรี
จ้า
ผู้เพิ่นคอยปกปักรักษาคุ้มครอง
ชาวบ้าน
ให้ชาวบ้านของเฮาได้อยู่เย็นเป็นสุข
แม่นอยู่
ขอหยังกับเพิ่นก็ได้ ขอโชคขอลาภ
แม่น ต้องคุ้มครองตลอดนั่นล่ะ
ความร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็ลูกหลานจะไปเราเรียนก็มาขอพรจากเพิ่นก็ประสบผลสำเร็จอยู่ได้ค่ะ
จ้า
นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เด้อค่ะ
จ้าไปต่อจ้า ไปเรื่อยๆจ้า ของดี
บัดนี้ต่อไปก็สิไป
หลวง
สถานที่ท่องเที่ยว
ศาลหลวงปู่จำเริญนี่ก็สิติดกับ อยู่กับแหล่งน้ำของหมู่บ้านที่ใส่น้ำประปาของหมู่บ้านเนาะค่ะ
สถานอิหยังก็สาธารณูปโภค
เครื่องสา
ต่างๆ
ตอนนี้ก็ตะกอนได้งามคือยังมันบ่เหลือมบ่
เดี๋ยว
บอกไปติล่ะ
สถานที่ น้ำน้องพื้น
สระน้ำหนองผือซึ่ง เกิดขึ้นมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าเนาะค่ะ ได้ใส่ประโยชน์มารวมกันมาแต่ก่อนมันก็เป็นหนองเก่าๆแต่เดี๋ยวนี้มาเห็ดใหม่คือได้มีน้ำประปาที่ใส่รวมกันมา เป็นแหล่งน้ำดั้งเดิมของบ้านเฮาค่ะ
มาเลย
มันไปเห็นยัง
เอาของเจ้าเต้นเบิ่งเนาะ
พ่อยังพ่อเอ๊ะ
ฮักเอาฮักยกนิ้วคือเขาหน่อยวะ
เย้
แก้วเด้
ฮักหน้าบ้านผือ
ฮักอีหลีเด้อค่ะบ้านผือค่ะ
คือน้อย